เธอจะประคับประคองเองดอก
อืม
ใส่ตัวละหน้า
เมย เบิ่งมีใหญ่เจ้านี่เด้อ
บ่
ไม่จะเพิ่นน่ะนะหัวนี่นะ
เจ้าพ่อใหญ่บ่เบิ่งบ่ทันหวะ
เอาแต่หัวไม่เพิ่นนี่นะ
<laughs> อากาศสวัสดีและทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมนำพาพี่ๆน้องทุกท่านเข้าสู่ช่องร็อกกี้อินดี้ครับ
หา
ห่วยถ้าหัวปลาดุกบ่คอน้องบ่ตีเลยอ้าย
เรียบร้อย
มากินข้าวแลงครับมื้อนี้ออกมากินข้าวแลง
ต้องหัวปลาหลดนี่นะปลา ปลาดุก
ร่วมญาติร่วมตีร่วมพี่ร่วมน้องนะครับผม
เอาห่างกันดีหรอก
แก้วบ่ทันมี
อ้าว
บรรยากาศยามค่ำคืนครับ
แก้วทันมีนี่
อืม
ออม
ยังไงหนึ่งลิ้นเราโทษละบาน
ตัวออมใส่ตัวใดบ้าง
เอา
ผู้ชาย
อืม
ล้างมือและบ่
จะกินหน้าป่านเนี่ย
อืม
แก่ข้าว
เฮียถ้า
อืม
เลี้ยวอยู่
เพิ่นเอามาป้อนหลานสาวเพิ่น อืมเฟี้ยขึ้นฟังเด้อ
ไม่
เทียบบ่เทียบ
ส่งถ่ายส่งถ่าย
อืมแล้วก็ต้อนรับอ่ะดิ
เออ มืออื่นมือกับตอนรับด้วยบาทเฮ้อ
มือมือโอ้บ่ถึกเลขบ่ได้ถึกเลขนะ เออวันกินข้าวแลงพี่น้อง
บานมันคอยหัวคือบังหัวข่อยบาน
บังแล้วนั่งบังแล้วไฟนั่ง
เอาจังไรมัน
เอาลงใส่หันละ
เท่มันก็
ตัวหญิงเจ้าไปลงเจ้าคุยกับพ่อใหญ่
ก่อน มันสิเท่จังได
ไปยังจะขึ้นมาใส่พัก
ฮะ
โลด
โอ้ยบ่ยากดอก
เอาไปลง
มันไม่ยากดอกตัวนั้น
โอ้
มันบ่ทันได้พออยู่ <laughs> อู้ย ต้มเป็ดปลาไหลพี่น้อง
ถ้วยแก้วไว้กลางหัน
ลอยเลย
พอแล้วขอยก็วางสิ
โอ้ยโพด
ต้มเป็ดปลาไหลต้มเป็ดปลาไหล
ถ่ายถ่ายคลิปไว้ไว้มาเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้อง
อืม เอิ้นพี่น้องกินข้าวได้ไหมล่ะ อืม
มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
เออเห็นบ่น่ะ
ต้มเป็ดปลาไหลนี่โอ้สุดยอดได้นี่ หามันมีอีกแล้ว ปีละเทือปีละเทือ
หามีเนี่ยบ่คันบ่ไปแท่งมันได้ขี้ตม
ถ้าหามีอยู่ถ้าบ่หาจังบ่มี
อื ม
ถ้าถ้าหากะถ้าหากะพออยู่เด้เนาะ
แม่น
ถ้าบ่หาก็บ่เห็นบ่ได้กิน
เบิ่ง ถ่ายไปถ่ายไปส่งไปผุ่นบู๊ต้มเป็ดปลาไหลมาเด้อพี่น้องไปเนาะ
เอ้ย
หาหนังเทือ
อู้
หาหนังเทือกับบ่พ่อคือน้องรวยนี่
มาคือนอดพ่อใหญ่อ๋องอยู่ในบ้าน
อืม พ่ออ๋องเรา เสี่ยวเพิ่นจูงคำฟังไปอยู่ตัว เพิ่นพากันกินอยู่เฮียนพ่อใหญ่เสิร์ช
กินข้าว
มามาพี่น้องมาบัดนี้มา เอ้ย บ่ทันแล้วเด้นี่พากันกินนี่บ่แม่นแล้วเด้มื้ออื่น <laughs> ยังมีสูบต่อ <laughs> มื้ออื่นสูบต่อว่าซั่นว่า
ไอ้โค้งคือนางอยู่ไกลแท้
อืมยับเข้าไปพระเอกเจ้า
ไอ้นั่งนี่ละ
อำมึงสิคืนนี้คืนพุ่น
โอ้ยผมพุ่นดอก
แน่
บ่ยากดอก ผมก็สิเฟี้ยเฟี้ยเขาลอกคาง
อืม
มึงไปเขา
พี่เอาพี่เอาอีกละ
อืม
บ่ต้องมาเปียมาพี่ครับ เขายังนี่พี่ต้มเย็นนี่พี่
บอสลูกจะเอาพี่ละเอาตั้งให้นี่เอา
เขายังหัน
ตั้งให้แน่ตั้งให้แน่ตั้งให้ลูกแน่
โอ้
ลูกจะกินน้ำแม่
แต่ว่าพ่อใหญ่ก็อยากเข้าไปทั้งบุญเลยล่ะเที่ยว
ตั้งให้มันอีก
อืม
บ่มีแพรวบ่มีแพรว
เอวอยู่ไหนเอวอยู่หน้า
ไหน
อืม
เอวเอว
จักแล้ว
ปล่อยมัน
โอ้
กินก็
คือน้ำกันนี่นะครับ
ยคืออะไรเนาะ
กินก็ไม่ไงตุนแซ่บปะโทษว่าถ้าคอยตักพ่อใหญ่
มานั่งนี่เออ
ดูหามแพง
น่ะกินแต่ผู้เดียว
โอ้
ด้วยเด้อบาทนี่ให้แต่ไม่เย็นตุนกิน
<laughs>
นี่
มีมันบ่อึดดอกมองเขา
ลูกอำบ่เข่าดิ ลูกอำบ่กินดิ
เขา
อืมบ่อึดบ่อึดนะพี่น้อง
มาลงมา
ร่วมญาติ
เออมันยังบ่ได้ตักหยัง
มื้อนี้ยังบ่ทันได้ปานใดมื้ออื่นมื้อฮื้อ
พุ่นลูกอำตัวที่เข้าพุ่น
เอ้ยพุ่น
ไปเค็งไงกันนี่
พุ่นปิ้งปลาเค็งไง อืม
สุดก็ไล่
นี่ละตัวพ่อใหญ่มากกับไปเขียงใหญ่นี่ล่ะ
อืม อืม
นี่มาแข้งมามา
อืม นี่ ต้มปลาคอใหญ่เนาะ
ต้มปลาคอใหญ่ก็ไปกินพุ่นมึง
อืม บ่แล้วต้มปลาคอใหญ่แม่นว่าซั่น
เห็นหงบ่บัด นี่
อืม
ปลาคอใหญ่
เออบ่ยากเด้
พ่อ
ก็นั่งโลดนั่งกิน
เอาอยู่หน้าบ่มีเลยลูกแนวนี่
อืม
อิหยัง
ผมดีใจนะหลานชายผมนั่งผู้เดียวก็เต็มแค่แล้วนี่ล่ะนี่
เออ บ่มีนะของข่อยมี
<laughs> อืม
บ่คือดอก ไปพอจะเทศน้องแน่นี่
เออลูกชายลูกชายโทนวัยรุ่นร้อยโลเนาะรุ่นนี้
แม่นนั่น นั่นดินั่น
โอ้มาแล้ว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 บ่ต้องมา
เออเข้าไปแล้วเข้าไปละ
บ่กินหัวก็ได้ดอก
อืม
เอาพวกเรา
เออ
อยู่ยังเนาะ
นี่แล้วพ่อขา
อืม
เนาะ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวครับผม ร่วมญาติร่วมญาติ
ถ่ายถ่ายถ่ายไว้ไว้เบิ่งเนี่ยหัวปลาคอใหญ่พุ่น
อืมหัวปลาคอหัวคนเฮ็ดสับหลาก <laughs>
หัวคนแห่งหลาย
เอาว่าว่ากินข้าวนำกันวันนี้
มากินของกันพี่น้องมาดู
อืม เออนี่ครับ
พี่น้อง
บ่ว่าสิเป็นพี่น้อง ทางประเทศไทยเฮาแล้วก็ทางประเทศนอก
ประเทศลาวสปปลาวมาเด้อมาเด้อ
เมืองนอกเมืองหน้าทางไกลครับผมกินข้าวนำกัน
สาวพรสาวหยังก็มากินน้ำอายเด้อ
เออส่ำนี้ละวิถีอีสานพี่น้องทางเกาหลีก็คิดฮอดบ้านก็เบิ่งเอาเด้อนี่
ใช่เลยไงเหี้ย
นะครับ แล้วก็ฝากไปถึง เอฟ ซี ทางไต้หวันแล้วก็ทางแคนาดาครับที่ติดตาม
เออไปนะเอาไปนะ
นี่ละอื้อ
โคนแล้ว
อืม เอ้ย
ตามพยายาม
สมกับสมกับเพิ่นอยาก
อืมเบิดได้บ่ปลาไหล
เบิดตัวข่อยหอบลง
ผมละเสด็จเสด็จแต่น้ำปลาไหลเดี๋ยวผมก็ว่าแตะงูอยู่เรื่อย
นี่ทำไมตัว
จับป่าก็เด้
น้องมืออื่นนี่
อืม เฮ้ยน้องนี่แฮงสิหลายนี่ปลาไหลผมว่านี่
นี่แหละข่อยเห็นแล้วตัวนึงตอนเจ้าก็คาไปหั่นก็ดื่มมันมาใส่
อืม
เอา
อันนั้นออมปลาไหลนึกว่าผัดเผ็ดได้ที่แรก
นี่แหละตัว
อืม
ต้มปลาคอใหญ่
ข่อยบ่
อืม
เบิ่งเนี่ยหัวปลาคอใหญ่เอาให้พี่น้องมึงนะ
เออ มันใหญ่โพดเนาะ ว่าแต่หัวงูเหลือมเว้ย
เอ้ย
โอ้ยอย่าอย่าเสียวตักไปใส่ลูกข่อย
บ่แม่น
ตอนเกรงใจครับได้หัวปลาดุก
นี่คนเด้อเอียนคน
บ่แม่น
ใหญ่นี่ปลา
คน
นี่อยากให้พี่น้องเบิ่งน
คอใหญ่นี่
เบิ่งแต่หัวปลาคอเนาะเออ
ำ
ขึ้นมากินข้าวขึ้นมากิน
อิหยังอ่ะ
กิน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 
คนขาดเลยเด้อเอียนนี่ปลาไหลนั่น
เดี๋ยว มันก็ต้องเอา
โอ้เอาไปด้วย
ข้างหัวเข่าข่อย
ให้พี่ๆน้องๆอยากกินน้ำในแม่เนาะ
บ่บ่ได้กินดอกแก้วมันอยู่ไกล
บ่กินบ่อำเนี่ย
แหมอำมาเนี่ย
กิน
นี่เดี๋ยวแต่พี่น้องมากินเนี่ยพี่น้องบ่
เขาให้ใจหัวมัน
อืม
อิ่มน้ำเฮาเด้บ่โทษเด้อพ่อใหญ่เด้อ
อืม
ไว้นั่งบัง
อืม
บัง
ไม่งี้นี่เราบ่เห็นหู
หน้ามัน
แม่น
จ้า
อืมปิ้งปลา
อืม
พี่น้อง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 เขาอยากเตะปากจับจับ
โอ้นี่เจ้ากินดีๆสิบ่กิน
อืม
ตายายตูนมาม่านี่น้องมาม่านี่นี่
คือว่าเราโทษมาเป๊กแบบนี้
อยู่ไสเราโทษ
งองเลยก็ว่า
ให้ไปยืนด้วยกินดอก กินหลายอย่างเนาะกินหลายอย่างยังนอนคน
น้อง ไปเค้นเราไหนก็บอกไปโลดเว้าบ่ได้คิดแตกหรอกเราว่า แต่ว่าเราบ่เว้าเราก็ได้กินอยู่แล้วถ้าจะกินเราอ่ะ
อืม
วันได้นอนผู้เดียวแล้วไอ้เฮือนนักบางไงเจ้าหยังจะมานอนอยู่อันข้างทาง
เข้าใจน้องดู
เฮ็ดไปหาสเต็กเฮียนน้ำหมูเม
อืม
บอกไป ไปเรื่อยๆน้องตาหนงหยังนอนบ้านนอนอยู่คนละหม่องอยู่ได้
มากินข้าวบัดนี้
โอ้ยผู้หนึงนอนอยู่ที่วัดสาผู้หนึงนอนอยู่แจวัด
โอ้
ถามน้องสาวเจ้า
สุวิทย์เพิ่นบ่อยู่กิน
จนเขาว่า
ต้มเอียนน้ำหมู่เนาะ
เขาพ่อน่ะพุ่นนี่
น้องขึ้นมา
อืมพี่น้องเพิ่นมาหลาย ทางพุ่น
โอ้ยกูยังเนี่ย
เรื่องละบ้า
หนึ่งหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งบัดไม่แง่ทอนกว่าเสื้อแล้ว เพราะยังไม่ไม่ขอยแน่มัน
ไม่เงี้ยท่อท่อ
ไม่แง่ทอนทอนนี่ก้อยเม่นพ่อข่อยว่า
บ่เบิ่งของข่อยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออเขาน้องรวยนะพี่ รถจะเต็มโกน
จนสิเต็มคน
โอ้ย
คนแต่ละ
อันนี้บ่น้องว่าเออ
ยอมรับเนี่ยมันหยังบอกของเจ้าของ
แซ่บหลายแซ่บหลายมาเด้อมาเด้อบัดนี้เขาน้ำกันไม่ยี่นี่เราไปไต่เขียดบ่นี่บ่เห็นหุงปวดโอ้คุณนายเอ้ยกับน้องคู่นี้เด้อบานมึงเอ้ย
มา
จะได้เฟียขึ้น
โทษโทษอันเอิ้นกันมันกินแต่บักฮวงเลยอ่ะ
เขาสิไปเอาปลาเพื่อนกันกินตำ
หอดกิ้วเจ้า
ยากว่ายาก กินได้ทุก
แม่อ่ำ
กินกินต้ม
มาแต่อันนี้อยู่หั่นเบิดก่อนนี้จากดิ เบิดต้มง่าย
อืม
เอาไปกินหยังฟังบุญ
ตา ตาพ่อใหญ่คือบ่มีจักอย่าง
กินปลากินต้มปลา
คนที่บ่ได้มาหมู่ผ้า
ใช่แล้ว
ผ้าตะอ่อนไปหาหมอ
เอา
ผ้ารถล่ม
ก็เลยบ่ได้มาเลย
คนไปใจง่ายไปไหน
มาเราอยากไปเถาเรา
ไม่เอามาบ่
ไหวให้ก็พารถลง
เดี๋ยวอ่อนเดี๋ยวอ่อน
อ่อนอ่อน
ผ้าตะอ่อนไปหาหมอ
โกันว่าเป็น
ว่าเป็นตะสวง
บางช่วง
อ่อนมันเอา
นะ
วัดวัดอะไรรู้สึก
พระยง
กินหน่อยนะ ได้ทำไหมบ่
อืมบ่เห็นว่าเกียงเดียวคือว่าอี
แม่อำอยู่เขาเขาก็ ส่วนไป
ใจขาด
เดี๋ยวก็ขี่แล้วกันบอก
จักเราเอามาเอาจานมาให้ว่าสัญญาณ
น้องเลย
ตาเอาอยู่บ่จาน
มันอยู่กับจิตใจของคนหรอกนะไอ้มักแนวไรหรือแนวนั้น
กินได้ปะ
อืม
ได้ได้
ร้านเด้อร้านร้าน ร้านตัวฟาก
โอ้ยกูเป็นคนที่เป็นอาจารย์นิ่งเลย นั่งยืนรับ แต่จักว่ากูสิเมากูเฝ้าเมื่อกูได้หาหมองนอนกูเลย กูไปได้ขาได้ตีผู้ใดได้
กูเนี่ยกูยังยานพี่
มันต้องหูยังคือสมัยเด็กคือเก่าอยู่เด้
ตั้งแต่ความพยายามคือเก่าเลย
ของแต่ก่อนกัน
เจ้าเจ้าที่มั่งอยู่บ่เกียรติ
ร่างบางห่างกันก็คือ
ถ้าบ่มั่งขอเจ้าไปให้ลูกเกียรติบ่มั่ง
มันจะปากโบไม่นี่
แม่น
ต้องหูเตะ
บ่ใหญ่บ่อยากมั่งแล้วเกรงใจลูกใจหลาน
มีอยู่พี่อยู่พี่มีอยู่
บ่ยังบ่กินล้างก็สิกินดอกหัวมัน
พ่อใหญ่บ่กินกันลูกหลานกิน
เว้านำบ่ใหญ่เนี่ยประเภทหัวเนี่ยพ่อใหญ่บ่มักแต่หัวปลาหลวด
ข้างน้อยพอ ตามนี่แหละพอ ตามนี่แหละ
เดี๋ยว
แค่จานก็ได้
แบบเดิมนั่ง มันอ้วนมันบ่กินยานมันจังได๋ก็บ่กินนำเลย
มันกินแต่หิน
มันปล่อย กินหินก็บ่กินกินแต่อีดอน
กินย้อน กินเขากินกลางเว้นนี่บ่จักเขาไปพ้นกลางเว้น
อ้าว
โอ้ยกินยำไรเขาก็บ่ผิดดอกไอ้เขาแต่งเขาแปลงกันจนเขาจดต่อทะเบียนกันเนี่ย
แต่ตามด้วยตามด้วยกินตาตูนนี่ล่ะ
ไว้ซ้ำคอยนี่อยากยำไรของ
ยังก่อนละ
โอ้ย
ได้เสียงเสียงไม่บางไม่บังไหม บางผง แม่นี่ซั่วพอนี่ซั่ว อืม แสงมังพุก
บอสเสียงไปด้วยไปไว้พ้นเก่าจังถึงสนุกก็คอย
โอ้โห
โอ้บ่ว่าจะถึงสโลกกับเจ้าแล้วถึงสโลกฮอดกับบ่ล่างจอยพุ่นน่ะอยู่หั่น
มันบ่มีหนังโป้ให้เบิ่งแล้ว
จะไปไว้พุ่นมันไปง่ายไหม
อ่ะนี่ครับ
ว่ากันเบิ่งหนังโป้จนอายยายจุนพุ่นแล้วกับบ่ล่างจอย มันแม่นบ่แหละอายว่าเขามาแล้วพุ่นเนาะ ห่วยมากก็สร้างมันตัวเราว่าเรื่องของเขาเราอ่ะบ่ใช่จอย ผู้ใครเป็นน้องเราก็แล้วโอ้ยวะ
เจ้ามันไปอยู่พ้นนี่หุ้มเราบ่คือพ้นกะย่อม พ้นนี่หุ้มได้อยู่
พากันกินข้าวแรงครับ เกี่ยงตับพี่น้อง
ก็ไปตามเหตุการณ์มันนะ
พอเบิ่งซุ่มนั้นบ่คือเนาะ คอยมาเบิ่งนั่นเลย อืม
เบิ่งเนี่ย
มันบ่ได้ฟิวบ่
หนังโป้เนี่ย
อืม
เบิ่งได้บ่ล่างจอยก่อนนะ
อันนี้ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านนี่ครับ ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านได้นี่โอท็อปได้นี่โอท็อป ของบ้านใดก่อนนี่
บ้านสองคอน
บ้านสองคอนตำบลตบหู โอ้ บาดซุมื้อนี้มันเฮ็ด บรรจุขวดให้ก็อันนี้เนาะ เอา นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับบรรยากาศบ้านเฮาครับ
โอ้ยอยู่หัวเถียงข่อย
เออสุดยอดสุดยอดเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ
เอาเอามันอิ่มดี
อ่า เดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นครับ สูบป่าต่อ
ต่อหาปลาต่อ
อืม อืมสูบป่าไว้ถ้าฉลองปีใหม่ว่าซั่นว่า เฮ็ดบุญครับ
หายังอยู่ดิ